หนึ่งโลกเคยเต็มไปด้วยป่าไม้เขียวขจี และสายน้ำใสสะอาด แต่เมื่อมนุษย์สร้างความเจริญขึ้นมา ธรรมชาติก็ค่อยๆ ถูกทำลาย จนกลายเป็นวิกฤตโลกเดือดที่เรากำลังเผชิญอยู่ในวันนี้ อุณหภูมิที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่สะสม บอกชัดว่าโลกกำลังเสียสมดุล และต้นเหตุสำคัญก็มาจากน้ำมือของพวกเราเอง ความจริงก็คือเราทุกคนยังมีทางเลือก หากพร้อมจะเปลี่ยนแปลงและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพราะทุกการลดคือการมอบชีวิตใหม่ให้โลกใบนี้ เพื่อให้ความงดงามกลับมาอีกครั้ง จากปัญหาวิกฤตการณ์โลกเดือดทำให้องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรืออบก ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญต่อวิกฤตนี้ จึงนำไปสู่การพัฒนาโครงการที่ส่งเสริมให้เกิดการลดก๊าซเรือนกระจก อบก ได้พัฒนาโครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ ตามมาตรฐานของประเทศไทย หรือโครงการ ที เวอร์ มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และพัฒนาโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก หรือโครงการเลส ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โครงการ ที เวอร์ คือกลไกที่สนับสนุนให้ทุกภาคส่วนในประเทศ ทั้งภาครัฐ เอกชน ชุมชน และบุคคลทั่วไป ร่วมกันดำเนินโครงการที่ช่วยลดหรือกักเก็บก๊าซเรือนกระจกโดยสมัครใจ เป็นกลไกที่สามารถสร้างรายได้จากการขายคาร์บอนเครดิต ที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบ ทวนสอบที่ได้มาตรฐานสากล ส่งเสริมตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิตภายในประเทศ และการซื้อขายถ่ายโอนระหว่างประเทศ สำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ยังมีอีกหนึ่งโครงการที่สามารถมีส่วนร่วมในการลดก๊าซเรือนกระจกได้เช่นเดียวกัน เลส เป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญในการส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจกในระดับชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน และหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศ ผ่านการดำเนินกิจกรรมง่ายๆ ใกล้ตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิล การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง การใช้พลังงานทดแทน ตลอดจนการปลูกต้นไม้ และบำรุงรักษาพื้นที่สีเขียว เมื่อเลสจุดประกายและทีเวอร์ขยายผล เราจึงเห็นเส้นทางที่ต่อเนื่องไปสู่สิ่งที่เรียกว่าคาร์บอนเครดิต ผลลัพธ์ของการลดก๊าซเรือนกระจกที่ไม่เพียงมีคุณค่าต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังกลายเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ ตลอดทศวรรษที่ผ่านมา สะท้อนให้เห็นถึงปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลดได้อย่างมหาศาลที่ผ่านการรับรองภายใต้โครงการ ทีเวอร์ และโครงการเลส ปัจจุบัน โครงการ T-World จะมีมาตรฐาน สอง ระดับ คือ Standard T-World และ Premium T-World โดยคณะกรรมการอบกให้การขึ้นทะเบียนโครงการ Standard T-World จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โครงการ โดยมีปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่คาดว่าจะลดกักเก็บได้ สิบห้าล้านห้าแสนแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี และมีการรับรองปริมาณก๊าซเรือนกระจก โครงการ Standard T-World จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โครงการ ปริมาณ ยี่สิบสามล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสิบหก ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า สำหรับโครงการ Premium T-World ตั้งแต่เริ่มดำเนินการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน มีโครงการยื่นเอกสารแจ้งความประสงค์ในการพัฒนาโครงการ หรือ เอ็ม โอ ซี มายังอบกจำนวน ห้าสิบ โครงการ โดยปัจจุบันมีโครงการได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วจำนวน แปด โครงการ มีปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่คาดว่าจะลดหรือกักเก็บได้รวมทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดสิบสาม ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปี สถิติของโครงการเลส โดยตลอดระยะเวลา หนึ่ง ทศวรรษ จากกิจกรรมเล็กๆ เพื่อช่วยโลกในการลดหรือกักเก็บก๊าซเรือนกระจก มีจำนวนกิจกรรมที่ได้รับการรับรอง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรม จากหน่วยงานหลักที่ได้รับการรับรอง สี่พันสิบสี่ แห่ง สามารถลดและกักเก็บก๊าซเรือนกระจกได้กว่า สองร้อยสามสิบ ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบเอ็ด ปี ของการดำเนินโครงการ T-World และ สิบ ปี ของการดำเนินโครงการเลส อบกขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองในงานรวมพลังลดโลกร้อนสู่อนาคตที่ยั่งยืน เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติหน่วยงาน บุคคล ชุมชน รวมถึงผู้พัฒนาโครงการ